สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับในช่องของกระผมนะครับธีรวุฒิ กันธะอินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกที่เมตตาออกให้กับวัดพึ่งรวงจังหวัดสระบุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่พี่ๆอาจจะไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะครับเพราะว่าหายากมากๆนะครับนั่นคือเหรียญอายุยืนห่วงเชื่อมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งหลวงพ่อได้เมตตาออกให้กับวัดพึ่งรวงจังหวัดสระบุรีในงานกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นชุดของประธานนะพี่นะเป็นชุดของประธานนะครับ ประธานอ่าประธานและก็กรรมการนะครับแล้วก็บริวารกฐินเขาจะแจกเป็นกฐินโบนะที่ที่ที่เป็นกฐินที่รู้จักกันในนามกฐินโบนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวผมจะหารูปมาแปะไว้ให้นะครับส่วนรุ่นนี้นะครับเขาจะแจกกรรมการนะพี่นะจะสร้างอยู่แค่ทั้งหมด อ่าหกร้อยชุดนะพี่นะหกร้อยชุดประกอบไปด้วยเนื้อเงินลงยาแดงสองร้อยชุดเนื้อเงินลงยาเขียวสองร้อยชุดเนื้อเงินลงยาน้ำเงินสองร้อยชุดนะครับทั้งหมดรวมกันก็อยู่ อ่าทั้งหมดรวมกันนะครับมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญรวมทุกเนื้อเลยนะพี่นะรวมทุกเนื้อ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วมาจัดใส่เป็นชุดเป็นชุดแบบเนี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ๆจะเจอนะครับนะประกอบไปด้วยเนื้อเงินที่ผมบอกนะเนื้อเงินลงยาน้ำเงินลงยาแดงลงยาเขียวอย่างละสองร้อยนะครับนวะนะครับแล้วก็ทองแดงทุกเหรียญจะมีการ run number ต่อคดหมดเลย นะครับพี่ๆครับแล้วก็จะหาเป็นชุดแบบนี้ตอนนี้ค่อนข้างหายากมากๆนะครับถ้าพี่ๆไปเจอนะเดี๋ยวพี่ๆก็อ่า ถ้าพี่ๆไปเจอนะครับพี่ๆก็จะได้รู้นะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนออกวัดไหนอะไรยังไงนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆมาชมนะครับ มาชมความสวยงามกันเลย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะอ่ะมาชมความสวยงามและมาชมรูปร่างลักษณะเหรียญนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงน่าสะสมเหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงสวยเหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงน่าเก็บน่าบูชานะครับเพราะอะไรเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะเป็นอายุยืนชื่อชื่อรุ่นนะอายุยืนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งอายุยืนเนี่ยพี่ๆจะเจออ่ะถ้าเป็นของวัดตะโกเนี่ยก็จะมีอายุยืนอ่าที่คุณลุงวินัยนะครับร่วมกับหลวงพ่อเกษมเป็นรูปไข่นะครับอ่านั้นหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นคณะศิษย์สร้างเหมือนกันที่เป็นเสมาอายุยืนนะครับเสมาอายุยืนอ่ารุ่นนั้นคณะศิษย์สร้างไม่เกี่ยวกับวัดตะโกนะครับนะไม่เกี่ยวกับวัดนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งออกวัดพึ่งรวงจังหวัดสระบุรีนั่นคือรุ่นนี้อายุยืนเหมือนกันปีเดียวกันด้วยนะครับนะอายุยืนเหมือนกันปีเดียวกันดังนั้นอายุยืนเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะถ้าเราถ้าเราเจอในท้องตลาดที่เห็นกันทั่วไปแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีพระหมุนเวียนเนื่องจากจะสร้างน้อยนะครับแล้วก็แต่ละคนได้ไปนี่ก็เก็บกันเยอะเลยนะครับรุ่นนี้นะจะเป็นเหรียญรูปทรงไข่หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนั่งเต็มองค์นะนั่งขัดสมาธิเต็มองค์แล้วก็ด้านบนมีอ่าอักขระเขียนคำว่าปาสาทิโกภิกขุ นะครับปาสาทิโกภิกขุคือชื่อหลวงพ่อนะครับฉายาหลวงพ่อนะแล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์ที่ ได้อัญเชิญมาประทับไว้ด้านหลังนะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชานั่นคือการรวมอักขระยันต์ที่เป็นสุดยอดของยันต์นะครับนั่นคือเป็นยันต์พระพุทธคุณเบื้องต้นนะครับคือคำว่า อะระหังนะพี่นะเนี่ยด้านบนนี้นะอะระหังนะครับซึ่งแปลว่าพระพุทธองค์เป็นพระอรหันต์นะเป็นพระพุทธองค์เป็นพระอรหันต์ต่อมาก็เป็นคาถาหัวใจพระรัตนตรัยหัวใจพระรัตนตรัยคือคำว่าอิสวสุนะครับนี่นะฮะ อิ สวะ สุนะครับ นะอิสวะสุนะครับอิสวะเอ่อขอโทษครับอิสวะสุนะครับอิสวะสุ นะครับนั่นคือแปลว่า หัวใจพระรัตนตรัยซึ่งแปลว่าคุณวิเศษของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับมีพุทธคุณครอบจักรวาลตามแต่ภาวนาเลยนะพี่นะนี่นะอิสวสุนะและที่สำคัญครับมีคำว่ามะอาอุซึ่งแปลว่าพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยนะครับมะอาอุนะ นะ มะอาอุนะครับแล้วก็เป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับนี่ครับนะโมพุทธยะเป็นยันผู้ซ้อนเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อแล้วก็ด้านบนเป็นอุณาโลม อุอุณาโลมนะครับนะนี่เขาเรียกว่าอุณาโลมเศรษฐีนะครับนะแล้วก็เขียนคำว่าอายุยืนนะรุ่นอายุยืนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัตตโกอยุธยาอ่ารุ่นนี้นะครับพี่ๆถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะมีการต่อโค้ดใบโพตรงนี้ นะครับแล้วต่อโค้ดรอเรือนะครับชื่อหลวงพ่อนะแล้วก็ run number ครับหนึ่ง สอง สี่อันนี้แล้วแต่นะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับก็จะ run number ไปเรื่อยๆนะครับมีรวมกันทั้งหมดอยู่ อ่าหกร้อยนะพี่นะหกร้อยเหรียญนะครับและส่วนนวะกับทองแดงนะครับจะต่อโค้ดตำแหน่งต่างกันกับเนื้อเงิน นะครับอ่านี่คือทองแดงนะอ่านี่คือนวะขอโทษครับ นวะผิวจะโอ้โหพี่ดูครับผิวเนื้อนวะนะ ต่อโค้ดใบโพด้านหน้าต่อโค้ดรอเรือด้านหลัง ด้านหลัง run number ครับนี่ขอโทษนะ ต่อโค้ดรอเรือต่อโค้ดรอเรือก็ด้านหน้าต่อโค้ดใบโพก็ด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น run number อ่านี่นะครับนะ หนึ่ง สอง สี่ คาถายันเหมือนกันหมดนะครับห่วงเชื่อมที่ชัดเจนนะตรงนี้ นะครับอ่าลักษณะเหรียญจะสวยงามมากนะครับตึง นะผิวตึง นะครับที่สำคัญครับ ตัวหนังสือไม่ล้มนะตัวหนังสือไม่ล้มอ่านี่ทองแดง นี่ครับ ใบโพรอเรือนะครับแล้วก็ run number หนึ่ง สอง สี่ รุ่นอายุยืนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับรุ่นนี้ใครเก็บได้เก็บนะพี่นะผมบอกให้เลยว่าแค่คาถาแค่คาถายันด้านหลังนี่ก็สุดแล้วนะแล้วก็ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อแบบนี้ด้วยนะครับสวยนะพี่นะผมว่าสวยมากเลย นะสวยมากๆเลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเจอแล้วผมชอบและหลงไหลมากนะครับพี่ๆดูทองทองแดงนะอ่านี่ เป็นไงพี่ หลวงพ่อนั่งเต็มองค์ใบหน้าใบตาคมชัดนะครับ สังคติคมครับพี่นะนี่เล็บมงเล็บมือหลวงพ่อติดหมดนะครับ ของแท้นะผิวจะตึงนะครับ ตัวหนังสือคมนะครับสันเป็นสันคมเลยนะ นี่ฮะสวยครับตัวตรงตัวตัดนี่เห็นไหมตัวขอบตัดอือ อ่ะนี่ หายากนะพี่นะหาหายากมากๆนะครับหายากมากๆถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากเลยแหละนะเพราะว่าจัดสร้างน้อยนะครับจัดสร้างเพียงแค่รวมทั้งหมดหกร้อยชุดอะรวมทั้งหมดก็ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเองนะครับพี่ๆนะรุ่นนี้อ่านี่ครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันว่าสีแดง สีแดงเป็นยังไงนะสี เขียวเป็นยังไงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินอ่าเห็นตัวตัวจริงแล้วนะนะครับก็พี่ๆหาเช่าหากันได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยออกที่วัดพึ่งรวง จังหวัดสระบุรีแจกในงานกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับพี่ๆครับเดี๋ยววันนี้ก็ ผมแนะนำวัตถุมงคลให้พี่รุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมีใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆครับในวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ